ความเชื่อในแต่ละสิ่งนั้นมักไม่เหมือนกัน แต่คำอุบายที่ผู้ใหญ่ใช้มาหลอกเด็กนั้น แต่ละท้องถิ่นก็มีความแตกต่างกันไป เราทุกคนมักก็เคยได้ยินคำอุบายแบบนี้มามากมาย จะเหมือนกันบ้างไม่เหมือนกันบ้าง ผู้ใหญ่ก็มักเล่าให้ฟัง เพื่อให้เด็กรู้จักคิดในแต่ละความคิด ในแต่ละสิ่งว่าควรทำอย่างไรบ้าง และควรทำหรือไม่ ปลอดภัยหรือเปล่า ทุกคนมักมีความเชื่อที่ไม่เหมือนกัน มีทั้งดีและไม่ดีแตกต่างกันไป คำอุบายที่ผู้ใหญ่มักใช้หลอกเด็ก ล้วนแฝงไปด้วยกุศโลบาย วันนี้โชว์ห่วยจะพาไปพบกับ 10 ความเชื่อสยองของคนโบราณ เรื่องที่ 1 โบราณเชื่อว่า บ้านหลังใดเมื่อมีคนตาย วันที่จะนำศพไปเผา โบราณกล่าวไว้ว่า อย่าหามศพลงทางบันได เพราะจะทำให้ดวงวิญญาณของผู้ตายจำทางได้ ทำให้ดวงวิญญาณไม่ยอมไปผุดไปเกิด เพราะยังมีห่วงญาติพี่น้องหรือสมบัติ ดวงวิญญาณจะวนเวียนอยู่แถวนั้นไม่ยอมไปที่ไหน จึงทำให้ผู้คนที่อยู่บ้านมีบาปติดตัว เมื่อตั้งศพ สวดศพกันเสร็จแล้ว3 วัน 7 วัน ก็ได้เวลาที่จะเคลื่อนศพไปเผาที่วัดกัน ในตอนที่จะเคลื่อนศพไปเผาที่วัดนั้น โบราณท่านห้ามหามศพลงบันไดบ้าน เพราะเกรงว่าผีจะจำทางได้ ถ้าผีจำทางได้ ก็อาจจะวนเวียนอยู่ที่บ้านไม่ยอมไปผุดไปเกิด อยากอยู่กับลูกหลานญาติมิตรของตน หรือหวงสมบัติไม่อยากจากไปไหน เพราะความอาลัยอาวรณ์ เรื่องที่ 2 ห้ามเคาะจานชามเวลากินข้าว เพราะคนโบราณเชื่อว่าจะเป็นการเรียกวิญญาณพเนจร เมื่อได้ยินเสียงเราเคาะจานชาม ก็จะพากันมาแย่งกินข้าวเรา บางทีเรารู้สึกว่าทำไมกับข้าวในจานถ้วยนั้นจึงหมดเร็วเหลือเกิน และหมดไปโดยที่ไม่รู้ตัว เพราะไม่ได้สังเกต ตัวเราเองยังไม่ค่อยได้กิน แล้วใครล่ะเป็นคนกิน แสดงว่าต้องมีสิ่งอื่นที่เราเชิญมาโดยไม่รู้ตัว มาแอบกินร่วมวงกับเราก็เป็นได้ ทั้งนี้ความเชื่อนี้ยกเป็นกุศโลบายที่ว่า การเคาะจานชาม จะทำให้จานชามแตกเสียหาย อีกทั้งยังเป็นการเสียมารยาทในวงกินข้าว เนื่องจากมารยาทของคนไทยในวงกินข้าวนั้นสำคัญมากๆ เรื่องที่ 3 นกแสกเกาะหลังคาบ้านจะเกิดลางร้าย เพราะความเชื่อของคนโบราณบอกว่า นกแสก เป็นนกที่ถือว่าให้ความอัปมงคล เนื่องจากโดยธรรมชาติแล้ว นกแสกมักจะไม่มาปะปนอยู่ตามที่อยู่อาศัยของคนในสมัยโบราณเล่ากันว่า หากบ้านไหนมีคนป่วย แล้วมีนกแสกมาเกาะหลังคาบ้าน คนที่ไม่สบายในบ้านนั้นจะล้มป่วยตายในไม่กี่วัน เมื่อเห็นนกแสกมาป้วนเปี้ยนบริเวณบ้าน คนโบราณมักใช้ปืนยิงหรือทำเสียงดัง เพื่อไม่ให้นกแสกเข้ามาในบริเวณบ้านของตน เรื่องที่ 4 ห้ามเล่นซ่อนแอบตอนกลางคืน คนโบราณจะห้ามไม่ให้เล่นซ่อนแอบเวลากลางคืน เพราะเชื่อว่าผีจะบังตา ผีจะเอาตัวไปซ่อน กุศโลบายที่แท้จริงของคนโบราณก็คือ ไม่ควรที่จะไปเล่นตอนกลางคืน เพราะเดี๋ยวจะหลงทาง และไม่ปลอดภัย เพราะอาจจะโดนสัตว์ร้าย งูเลี้ยวเขี้ยวขอกัด แล้วคนอื่นมาช่วยไม่ทัน อาจจะเสียชีวิตได้ เรื่องที่ 5 ห้ามเผาศพในวันศุกร์ เสถียรโกเศศเล่าไว้ในหนังสือการตายว่าการห้ามเผาศพในวันศุกร์นั้นเป็นสิ่งที่ฝรั่งเรียกว่า Sympathetic Magic คือ สิ่งใดมีลักษณะคล้ายคลึงกัน สิ่งนั้นก็เป็นผลเหมือนกัน วันศุกร์ชื่อก็บอกว่าศุกร์ ถึงจะมีคำแปลต่างกัน แต่เสียงเหมือนกันก็ขึ้นชื่อว่าศุกร์ ถือว่าเป็นวันดี การเผาผีเป็นเรื่องไม่เป็นมงคล ถ้าเผาในวันศุกร์ ก็อาจจะถูกลากให้ความสุขได้รับอิทธิพลของความไม่เป็นมงคล ทำให้กลายเป็นทุกข์ไปได้ บางทีก็เชื่อกันว่า เผาผีวันศุกร์ให้ทุกข์แก่ญาติ แต่ก่อนถือกันว่าห้ามเผาศพในวันคู่ข้างขึ้น วันขี้ข้างแรม เป็นอัปมงคล เรียกว่า ผีเผาคน ต้องเผาวันขี้ข้างขึ้น วันคู่ข้างแรม เรียกว่า คนเผาผี เพราะแรม1ค่ำเท่ากับวันที่16ของเดือนกลายเป็นวันคู่ไป ส่วนวันแรม2ค่ำ เท่ากับวันที่17ของเดือน กลายเป็นวันขี้ไป เพราะฉะนั้นการเผาวันคู่ในข้างแรม จึงเท่ากับวันขี้เหมือนกัน ที่ให้เผาวันขี้อธิบายในเชิงปริศนาธรรมได้ว่า ความตายเป็นของเฉพาะตัว จะเอาไปให้คนอื่นตายแทนไม่ได้ วันเผาจึงต้องเป็นวันขี้ เรื่องที่ 6 เวลากลางคืนได้ยินเสียงอะไรอย่าทักหรือขานรับ ของจะเข้าตัว คนในสมัยก่อนมีความเชื่อในเรื่องของการศึกษาเล่าเรียนวิชาไสยศาสตร์ คาถาอาคม โดยเมื่อถึงวันสำคัญ ตามความเชื่อของผู้ที่เรียน ก็จะมีการปล่อยของ ซึ่งในที่นี้หมายถึงคาถาอาคม ผี หรือเวทมนต์ต่างๆ ออกไปเพื่อทดลองวิชา และเมื่อของ ผี หรือเวทมนต์ดังกล่าว ไปถูกหรือกระทบกับสิ่งหนึ่งสิ่งใด จะเกิดเสียงดังเปรี้ยงปร้าง หากใครทัก ของนั้นจะเข้าตัวคนที่ร้องทัก อาจจะเป็นตะปู หรือหนังควายเข้าท้อง ทำให้เจ็บป่วยหรือตายได้ ฟังแล้วน่ากลัวมาก ดังนั้นในตอนกลางคืน หากมีใครมาเรียกหรือมีเสียงอะไร ที่แปลกๆ คนสมัยก่อนจะเงียบไม่ขานรับ นอกจากจะแน่ใจว่าเป็นเสียงคนที่คุ้นเคย จึงจะขานรับ คนโบราณได้วางอุบายเล่าเรื่องต่างๆ เหล่านี้ไว้ว่าให้กลัวเกรง เพื่อสั่งสอนหรือเตือนบุตรหลานของตน ให้รู้จักระมัดระวังภัยอันตรายในยามค่ำคืน เพราะอาจมีคนมาลอบทำร้าย และขานเรียกเพื่อให้ถูกตัว ดังเรื่องที่กล่าวต่อไปนี้ ที่เล่ากันต่อมาว่า เวลาที่จะสร้างเมือง จะต้องมีเสาหลักเมืองอยู่สี่มุมเมือง ขุดหลุม ขนาดคนลงไปได้ และมีไม้ซุงขนาดใหญ่ ที่ใช้ทำเสาหลักเมือง วางอยู่ปากหลุม ทางราชการจะให้ทหารออกไปตามหมู่บ้าน ในคืนเดือนมืด แล้วตะโกนดังๆเป็นระยะระยะว่า อิน จัน มั่น คง ถ้าบังเอิญไปตรงกับชื่อใคร และไม่ได้ทันฟังให้ถนัด ขานรับออกไป ทหารหลวงก็จะจับตัวผู้นั้นไป เมื่อครบทั้งสี่คนแล้ว ก็จะพาไปประจำหลุมทั้งสี่มุมเมือง และทำพิธีปิดตาทั้งสองข้าง บวงสรวงตามพิธีกรรม จากนั้นก็จะผลักคนโชคร้ายทั้งสี่ลงไปในหลุม ใช้ไม้ซุงกระแทกลงไป ให้คนทั้งสี่นั้นตาย แล้วก็เอาดินกลบ จากนั้นทำพิธีบวงสรวง ปลูกศาลคล่อมเสาหลักเมืองไว้ กลายเป็นผีเฝ้ามุมเมือง เสาตกน้ำมัน เรื่องเสาตกน้ำมัน มีข่าวหนาหูทั้งในอดีตและในปัจจุบัน เคยลงในหน้าหนึ่งหนังสือพิมพ์บ่อยๆ เรื่องเสาตกน้ำมัน ยังหาสาเหตุไม่พบว่าเป็นเพราะเหตุใด พอตกน้ำมันจึงมีฤทธิ์ เวลาอยู่ดีๆไม่เห็นมีฤทธิ์อะไรเลย หรือจะเป็นเหมือนพวกช้างก็ไม่รู้ ที่เวลาตกน้ำมันมักจะดุร้าย เสาตกน้ำมัน หรือไม่ตก ตามสันนิษฐาน ได้เป็นสองในคือ เป็นพวกที่ติดมากับต้นไม้เดิมพวกหนึ่ง และพวกที่ถือโอกาส เข้ามาสิงสู่อยู่ภายใน พวกที่ติดมากับต้นไม้เดิมเรียกว่าพวกนางไม้ ถ้าเป็นไม้อะไร ก็นิยมเรียกตามนามต้นไม้นั้น เช่นนางตะเคียน ก็คือนางไม้ที่อยู่กับต้นตะเคียน ส่วนพวกที่มาอยู่ทีหลัง เป็นพวกสัมภเวสี ซึ่งท่านมาอยู่กับต้นตะเคียนที่ตายแล้ว ก็นิยมเรียกนางตะเคียนเหมือนกัน คือเรียกตามนามของต้นไม้ รวมแล้ว จัดเป็นพวกสัมภเวสีทั้งสิ้น ไม่ใช่เกิดจากต้นไม้หรือเกิดตามพันไม้แต่อย่างใด แต่ก็แปลกอยู่เหมือนกัน ถ้าหากนางไม้ตนใดที่อยู่กับต้นตะเคียนโดยมาก มักจะดุร้าย แต่ก็ไม่ทุกต้นเสมอไป มีเป็นส่วนน้อย ที่ดุจริงๆ มิฉะนั้น คนคงทำลายเอาป่าไม้ต้นตะเคียนมาทำบ้านจนหมดป่าแน่ ถ้าดุจริงๆทุกต้น แต่นักตัดต้นไม้เห็นต้นไม้ใหญ่ๆก็กลัวเหมือนกัน มีการอธิษฐานก่อนโค่นต้นไม้ โดยเขาจะใช้ขวานที่ใส่ด้ามไว้หลวมๆ พอถอดออกจากตัวได้ง่าย เมื่อขอแล้วก็ฟันไม้ทิ้งหัวขวานติดไว้กับต้นไม้ แล้วถอดด้ามออกทิ้งไว้หนึ่งคืน วันต่อมา จึงจะไปดู ถ้าขวานยังติดอยู่กับต้นไม้ เขาจะโค่นทันที แต่ถ้าขวานหลุดออกมา ก็จะฟันทิ้งไว้ใหม่ วันต่อมา ก็ไปดูอีกที ถ้าหากยังหลุดอีก ก็จะไม่โค่น แต่ก็มีบางราย อยากได้ไม้มาก ก็พยายามทำจนครบ3 ครั้ง ถ้าขวานยังหลุดอีก ก็จะไม่โค่น เพราะเจ้าที่ที่อยู่ในต้นไม้ หวง เอาไม่ได้ เพราะจะเกิดอาเพศทีหลัง เรื่องที่ 8 โบราณท่านห้ามไว้ว่า อย่านั่งนอนตรงขื่อบ้าน ผู้ฝ่าฝืน จะต้องถูกผีเข้าได้ง่าย หรือไม่ก็จะปวดศีรษะ ปวดตามเนื้อตามตัว ขื่อบ้านก็คือเครื่องบนที่ยึดเสาด้านขวาง ซึ่งรับน้ำหนักมากพอสมควร ถ้าใครไปนั่งหรือไปนอนอยู่บริเวณนี้ ก็จะนั่งจะนอนอย่างไม่เป็นสุข เพราะอาจจะถูกผีสิง อาจปวดศีรษะ ปวดเนื้อตัวร่างกายขึ้นมาโดยไม่มีสาเหตุก็ได้ ในข้อนี้ เป็นกุศโลบายของคนโบราณที่ว่า ขื่อบ้านรับน้ำหนักของตัวบ้านไว้มาก กลัวว่าถ้าพังหรือถล่มลงมาจะบาดเจ็บหรือเสียชีวิตได้ เรื่องที่ 9 โบราณมีข้อห้ามเอาไว้ว่า ห้ามนำแกงหอยขมมาเลี้ยงแขกหรือผู้ที่มาเยี่ยมเยียน เพราะจะทำให้เกิดเรื่องไม่ดีตามมาภายหลังได้ ไม่ว่าจะทำให้เกิดความแตกแยก หรือไม่ก็จะต้องมีเหตุทำให้ห่างเหินกันได้ จนมิตรเกิดการหมางเมินหรือกลายเป็นศัตรูกันไปได้ โบราณมีความเชื่อว่า หอยขมนั้น ชอบดูดสิ่งสกปรก ซึ่งถ้านำมาเลี้ยงแขกหรือผู้มาเยือน จะทำให้หอยขม ดูดเอาความรักและความซื่อสัตย์ที่มีต่อกันนั้นหายไป แล้วก็จะทำให้เกิดความเกลียดชัง หรือต้องมีเหตุใดเหตุหนึ่ง ที่จะต้องทำให้เลิกลากันได้ ซึ่งทำให้เสียเวลาที่ได้คบหากันมา เรื่องที่ 10 การตั้งศาลพระภูมิไว้ในบริเวณบ้าน โบราณมีข้อห้ามอยู่ว่า ไม่ให้ตั้งศาลพระภูมิไว้ใต้เงาเรือน โดยมีความเชื่อว่าศาลพระภูมินั้นมีภูมิเทวดาหรือเจ้าที่เจ้าทางสิงสถิตอยู่ และเทวดาจะคอยปกปักรักษาไม่ให้สิ่งเลวร้ายเข้ามาก้ำกายทำอันตรายคนในบ้านได้ หากเรือนหลังใดตั้งศาลพระภูมิไว้ใต้เงาเรือน ก็เท่ากับว่าผู้คนภายในบ้านนั้นอยู่สูงกว่า และไม่เคารพต่อเทวดาหรือเจ้าที่เจ้าทางที่ตนนับถือ จะเป็นเหตุให้เกิดอาเพศต่างๆนานา จนผู้คนที่อยู่ในบ้านนั้นไม่มีความเจริญรุ่งเรือง ขาดโชคลาภ ทำการสิ่งใดก็ไม่ประสบความสำเร็จ เจ็บป่วย กระเสาะกระแสะ มีแต่สิ่งไม่ดีเข้ามาในชีวิต ขอบคุณที่รับชม หากท่านชอบ อย่าลืมกด Subscribe กันด้วยนะครับ